地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲース、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲース、ジャンボジャンボジャンボゲース。
ข้าคือหัวหน้าใหญ่เบเกอร์โกเน่ เจ้าสัตว์ประหลาดแห่งโกสทั้งหลาย จงกำจัดยอดมนุษย์จัมโบเอกับยอดมนุษย์จัมโบนายให้ได้ และเจ้าดับเบิลคิลเลอร์ ข้าจะมอบงานนี้ให้เจ้าไปทำ เจ้าจงดูวิดีโอข้อมูลนี้ให้ดี เริ่มฉายได้ ยอดมนุษย์จัมโบเอความสูง 40 เมตร น้ำหนัก 30,000 ตัน สามารถบินได้ความเร็ว 11 มัค ขอบเขตในการเคลื่อนไหวมีมากทีเดียว เป็นหุ่นยนต์อวกาศที่มีความรู้สึกคล้ายมนุษยโลก ยอดมนุษย์จัมโบนายความสูง 50 เมตร น้ำหนัก 50,000 ตัน รูปร่างจะใหญ่กว่า และยังเป็นหุ่นยนต์อวกาศที่มีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าอีกด้วย แต่ทว่าไม่สามารถบินได้ ทั้งยอดมนุษย์จัมโบเอและยอดมนุษย์จัมโบนายเป็นศัตรูตัวสำคัญของพวกเราชาวโกส แต่ว่า มันต้องมีจุดอ่อน เอาละไม่ได้ สัตว์ประหลาดดับเบิลคิลเลอร์ จะเป็นสัตว์ประหลาดที่สร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดยอดมนุษย์จัมโบเอและยอดมนุษย์จัมโบนายไปจัดการเดี๋ยวนี้
จ้า วันนี้เสนอตอนเอาชีวิตยอดมนุษย์จัมโบ้เอกับยอดมนุษย์จัมโบ้ไน
ฉุกเฉินฉุกเฉิน มีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นที่ลานแยกประเภทสินค้าโยโกฮาม่าขอให้รีบไปด่วน
ทุกคนปฏิบัติการครับ
ค่ะ
อ้าวคาซึยะจะโทรหาใครกันลูก
พี่นาโอกิฮะ
ไม่ได้นะ ถ้านาโอกิรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดออกมาเนี่ยเขาจะทิ้งงานแล้วก็ไปสู้กับสัตว์ประหลาดทุกที
แต่ว่าพี่เขาได้เงินตามชั่วโมงไม่ใช่เหรอฮะ ผมต้องโทรไปบอกแล้วนะคะ
คาซึยะ
ฮัลโหล โอ้คาสึยะเหรอ นาโอกิเหรอ ถ้าเป็นเรื่องสัตว์ประหลาดแล้วก็ห้ามพูดนะ
ไม่ใช่หรอกครับเกี่ยวกับข้าวราดแกงครับ
ข้าวราดแกงงั้นเหรอ
เอาละ ยอดมนุษย์จัมโบ้เอและจัมโบ้ไน ทั้งสองอย่างก็คือ ความภาคภูมิใจของเรา คราวนี้ไม่มีใครทำอะไรได้แล้ว <laughs>
นี่นาโอกิ
หัวหน้ามีอะไรฮะ
คาสึยะดิโทรบอกว่าอยากกินข้าวราดแกงที่ร้านแยกประเภทสินค้าที่โยโกฮาม่า
ร้านแยกประเภทสินค้าที่โยโกฮาม่าขอบคุณมากครับหัวหน้า ไม่ได้สิ ตอนนี้เราจะต้องใช้จ้างไปดีกว่าจะได้ถึงเร็วขึ้น
เฮ้ยนาโอกิ นั่นนายจะไปไหน
ข้าวราดแกงครับหัวหน้า
ไปกินข้าวราดแกงเนี่ยนะ แล้วนั่งเครื่องบิน เฮ้ย แหมจริงๆหัวดื้อ หรือว่า มันเป็นรหัสลับว่ามีสัตว์ประหลาดเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ยเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้นาโอกินาโอกิเว้ยเฮ้ย
ขอโทษนะหัวหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
ลาย เผาให้หมด
เฮ้ยหนีเร็ว
ตายแล้ว
ไม่ได้แล้ว บอกแล้วอย่าวางท่อก๊าซไม่เชื่อ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่น นี่นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็วอย่าหันไปมองแล้ว
ไปแล้ว มองไม่ได้
ที่ไหนส่งมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน มาทำประชาพิจารณ์
เฮ้ยใช่แวบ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  สดชื่นฟรีเควนซี่
อ้า
เอ้ย นี่มันคลื่นเสียงซุปเปอร์โซนิกเนี่ยคุยหนีเร็วก่อนมันจะโจมตี
โอเค
เฮ้ยนั่นยอมรู้จักบ่เอ
ฮะ
มาแล้ว
ปล่อยคลื่นเข้าไป
เฮ้ยตัวอะไร
มาจากไหนเนี่ย
คลื่นเสียงซุปเปอร์โซนิก ทำอะไรยอดมนุษย์จัมโบ้เอไม่ได้หรอกนะ มาเจอกันหน่อยเจ้าสัตว์ประหลาด
มันท้าทาย
ไม่กลัว
ได้
เข้ามา
เอาเลยพี่
สองลุมหนึ่งตัวนิดเดียว
สบายสบายนั่นน่ะ
มาแห่เล่นมวยไทยเล่นมวยไทยนี่ไงนี่
ไม่รู้จักประชาพิจารณ์ซะแล้ว
หักออกอกนี่
ชกวาย
ว่าพี่โอ้ยไม่น่าพลาดเลย
โอ้โหมันล้มยติ
ท่าทางเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่เอาไหนเลยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ไม่ถึงชั่วโมง ก็เรียบร้อยแน่นอน <laughs> มาเลย
พี่ ท้าทายพี่
<laughs> ยอมรู้จาโบเอทำเป็นวางใจ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเป็นแผนของพวกเรา เจ้าสัตว์ประหลาดดับเบิลคิลเลอร์ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าเล่นงานมันให้กลับไปเลย
ได
ตามคำสั่ง
้
พลังแสงมรกต
อะไรอะไรมรกต
อะไรอะไร อ้าว
เย้ย อ้อยอ้อยอ้อยจักรจี มาไม่รู้จักคู่แฝดอันตรายซะแล้วเผามาเลย
อ๋อ
คู่แฝดจันทร์และศุกร์
มา
หัวหน้าคะยอดมนุษย์จัมโบ้เอกำลังโดนเล่นงานค่ะ
คุไป ใช้ super missile ช่วยจัมโบ้เอด่วน
ครับผม
โอ้ย ไปมาช่วยมัน มันน่ะมีคนช่วยแล้วนี่ไงนี่ไง
เข้ามาเลยจันเร็ว
จับไว้จับไว้
โอ้โหสุกกำลังแย่
จับไว้สุกจับไว้สุกจับไว้
โอ้
เดี๋ยวเล็งให้แม่นก่อนโอ้โห
เฮ้ย
เสียงมันหมดแล้วแบตเตอรี่มันหมดเนาะจับไว้อ้าว
โอ้ย โอ้ยโอ้เอาสุกสุก
โอ้ โหอยู่นี่ไม่เป็นไรนี่พูดให้
แย่ละ
โอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จ
ติดหางละติดหาง
ติดเลย เอานี่มา
นี่โดนกลางหลังเลยเป็นไง
แย่แล้วถังเชื้อเพลิงถูกเล่นงาน
แน่นอน เรียบร้อยเชื้อเพลิงรั่วโอ้โห
นี่รั่วเลย
ฮะแวบ
พูดเก็บ
เก็บได้ด้วย
ดีใจดีใจดีใจทำได้ดีมาก ตอนนี้เราดับเบิลคิลเลอร์จัดการยอดมนุษย์จัมโบเอให้สิ้นซากเลย
มานี่มานี่ รัดเอาไว้เอาเลยพี่สุข
โอ้โห
เอาเลยพี่ส่ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดี
อ่ะ
แรงแรงหน่อยแรงแรงหน่อย
เฮ้ยอ่ะ
นี่ช่วยกัน
อย่างนั้นดีเอากอดไว้
ชงมาทางนี้ชงมาเลยนี่
เอาเลยนี่อาชง
หยุดนะพอสักทีเถอะ
อย่าเพิ่งจะไป
จะบุ
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ สู้เขา
เฮ้ย นี่นะ วันนี้วันตายเจ้าละ
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โห
ไฟดับหมดสิทธิ์
เรียบร้อย
ตายแล้ว ยอดมนุษย์จัมโบเอตาย ไม่น่าเชื่อ
ยอดมนุษย์จัมโบเอ
เนี่ยดี
โอ้ยเรียบร้อย
สำเร็จแง่แง่
ฮ่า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  ดีมากดับเบิลคิลเลอร์เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าจงรีบจัดการที่นี่ซะก่อนที่ยอดมนุษย์จัมโบ้นายมันจะมาถึง
จ้า พร้อมรับพร้อมรับกลับไปเป็นรัฐมนตรี
แย่ชะมัดเลย เครื่องยนต์ยังดีอยู่แต่ว่าขาดเชื้อเพลิง เราก็เลยเคลื่อนไหวไม่ได้เลย เราต้องใช้ ยอดมนุษย์จัมโบ้นาย จัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ ให้จงได้เลย ใช่แล้ว
เราต้องปาร์ตี้ถล่มทลายกันหน่อย
ดีชอบชอบนี่นะนี่แน่ปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ เฮ้ย สนุก
เผาใส่หมดเลย
ทำลายหมด
เจ้าสัตว์ประหลาด ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ย
นี่หัวลำโพง
ชอบ ชอบ
โอนสินค้า
มา ช้าจริงๆเลย มัวไปทำอะไรอยู่นั่นเนี่ย น่าจะมาได้แล้ว แย่จริงๆเลย ไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย นาโอเค เฮ้ยนี่เป็นอะไรไปเนี่ย นาโอเคเฮ้ยบาดเจ็บเหรอ
โอ้
เฮ้ยอ้าวแล้วเครื่องบินล่ะเฮ้ยพูดหน่อยสิ
หัวหน้า โอ้
แล้วนี่จะไปไหนกันเฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวจะไปไหนโธ่นาโอเกะมาโทษพูดก่อนสิจะไปไหนนาโอเกะว่านาโอเกะเฮ้ยพูดก่อนอ้าวนี่รถฉันนะเว้ยเฮ้ยไอ้พูดหน่อยสินาโอเกะพูดสิเฮ้ยจะไปไหนมาโทษดูดิไอ้หัวดื้อว่าดูขนาดมันบาดเจ็บมันยังไม่พูดไม่จาเฮ้ยนาโอเกะนาโอเกะเฮ้ยเฮ้ย หยุดก่อน โอ้ย
พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็น ยอดมนุษย์ จัมโบ้นาย เอาละมาเจอกันหน่อย ฉันจะแก้แค้นให้กับยอดมนุษย์จัมโบ้เอให้ได้เตรียมตัวให้ดี เจ้าสัตว์ประหลาด
ถึงแม้ว่ายอดมนุษย์จัมโบ้ไนจะบินไม่ได้ แต่สามารถวิ่งได้เร็วถึง 11 มัคเมื่ออยู่บนพื้นดิน
ไม่มีปัญหาเลยยิงเข้ามา
มาที่สบาย
ไม่กวนจริงนะไอ้แมงวีเนี่ย
ชอบจริงๆ
พ่นซะเลยนี่นะเผาซะ
เราทำอะไรมันมากกว่านี้ไม่ได้
หัวหน้าคะยอดมนุษย์จัมโบ้นายค่ะหัวหน้า
อะไรนะ
โอ้ยหนูมา
พี่สุก
ยอมมนุษย์จัมโบ้นายจะมาตามแผนที่เราวางไว้คราวนี้ล่ะถึงตาเจ้าที่จะโดนเล่นงานสักที
มาเลย รู้จักน้องจันน้อยไป
มาสู้กันเจ้าพวกสัตว์ประหลาด
ถ้าเราได้ยินนะ
เราไม่กลัวอยู่แล้ว
ไปทำไมวิ่งไปทำไมโอ้ยมันแค่ผลัก
วิ่งฝุ่นตลบนะวิ่งไปแค่นี้
มันแค่ผลักโอ้โห
เอ้ยจุกวาย
ดูมันเด้งกันไปได้ไงเนี่ย
เราแกล้ง
คนหลวง
ระวังพี่สุกระวังพี่สุก
ระวังระวังอภิจัน
อ้าวโทษพี่จันซะละ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยช่วยพี่จันด้วย
โอ้
โอ้ยลุกไม่ไหว
เฮ้ยยังอยู่นี่นะไม่กลัวปะโถเบา
คนที่ชนะคือฉันต่างหากแล้ว มา
อะไรจะใส่เกียร์แล้วมาสู้กับฉันมา
มานี่มาเจอพี่จันมั่งนี่ มาเลยทำอะไรทำอะไรอย่าดึงเขา ไอ้ลอยไอ้ โอ้ยโอ้ย
ยังอยู่ฟูดให้
นี่เผามันเลย
ช่วยอยู่แล้ว
<laughs> สบาย
เฮ้ยอะไร
สร้างเกราะกำบัง
ประตูรั้วหรือประตูวัดเนี่ยไม่กลัวหายเลย
พ่นไปอ้าว
พลังแสงมิราเคิล
อุ้ยโอ้โห
เอาพี่ซุป
หลุด ฟันหลุดหมดปาก
แล้วไปรับมันทำไม
เย่เย่
ล้มเลยโอ้ยเหลือน้องจันคนเดียว
พลังแสงคัชเชอร์
ว้า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยอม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 
สำเร็จแล้วชัยโย สำเร็จแล้ว
อย่าเพิ่งดีใจจนออกนอกหน้ายอมมนุษย์จำนาย ไปดูอาวุธพิเศษของดับเบิลคิลเลอร์ซะก่อน
ไม่คราวนี้มีฤทธิ์
โอ้โห ยังอยู่เหรอ
ไปด้วยกัน
โอ้โห
มานี่
นี่
ตายก็ตายพร้อมกัน
คนลวง
โอ้โห
คนลวง
คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อคนฉลาด
ตายแล้ว
แง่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 
ไป
คราวนี้เสร็จ
ยอมมนุษย์จำนาย จุดอ่อนที่จะบินไม่ได้แต่แหละคือข้อกรรมของเจ้าละ
นี่ตายซะ ไปไหนนี่นะเหวี่ยงพร้อมกันเลย สบายคราวนี้สบาย ไปละ
ยอดมนุษย์จัมโบ้นาย
นี่รำคาญจริงๆนะพวกแมงหวี่แมงวันเนี่ย
ใช่ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
มันยังมีแรงยังมีก๊อกสอง
แล้วดึง
สบาย โอ้ยมีผลงานเยอะเลยเรา
เรียบร้อย ยอดมนุษย์จำบนนายยังโดนเล่นงานเลยปะโถเจ็บใจจริงๆ
ฮะ
<laughs> ในที่สุดเราก็กำจัดยอดมนุษย์จัมโบเอกับจัมโบนายลงจนได้
เจ้านายชอบใจ
เราจะให้ยอดมนุษย์จัมโบเอกับจัมโบนายถูกตรึงบนไม้กางเขนให้ชาวโลกดูกัน และพวกเจ้าก็ต้องยอมจำนนและต่อต้านเราไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
แง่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 
ยอดมนุษย์จัมโบ้เออย่ายอมแพ้
ยอมด้วยเจ้านายอย่ายอม
ฮะอย่ายอมแพ้นะ
อย่ายอมแพ้
อย่ายอมนะท่านยอดมนุษย์จัมโบ้เอ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้นะ
อย่ายอมแพ้นะ
ยอมแพ้ เราเป็นกำลังใจให้
ยอมแพ้มัน
อ่อนแอ ยอดมนุษย์
อ๋อท่านยอดมนุษย์
ไม่น่าเชื่อเลย
แง่แง่
ลากมา
ลากมาลากมา
ลากถูลู่ถูกัง
ลากซากมันมา
เพื่อทำลาย
ก่อนแขวนให้ชาวโลกได้ดูความอัปยศของมัน
ตรึงตรึง
ตรึงกางเขน
พวกมนุษย์โลกและหน่วยพิทักษ์โลก ยอดมนุษย์จัมโบเอกับจัมโบนายตายแล้ว จงเลิกล้มที่จะต่อต้านพวกเรา และจงยอมจำนนซะ ฮ่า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 
แง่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 
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ยุบสภาซะ
ฮ่าฮ่า
เจ็บใจ เจ็บใจที่สุดเลย
ยอดมนุษย์จัมโบเอยอดมนุษย์จัมโบนาย ดีใจดีใจ ผลการสำเร็จ วัดให้โอ้โหฟ้าลง ชอบใจ
โชคดีจริงๆยอดมนุษย์จัมโบ้นายเคลื่อนไหวได้แล้ว
ดีชอบใจ ให้โดนฟ้าผ่าแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยมันหลุดได้นะ ดูสิโอ้ย
เฮ้ยนี่ พลังไดนาโม
พลังไดนาโมเหรอโอ้โห ปวดโอ้ โหหนีแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เจ้าสัตว์ประหลาดหนีไม่พ้นหรอกนะ ยอดมนุษย์จัมโบ้เอถึงตานายแล้ว จะรักษาแผลให้
よ jumborgnine、jumborgnine。
รักษาแผลเรียบร้อยเชื้อเพลิงมีเต็มถัง ตอนนี้ก็เปลี่ยนร่างเข้าไปในจัมโบ้เอได้เลย เอาละ ไปกันเลย ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ เหินฟ้า องล้อพิฆาต
หลอกแล้ว ว้ายอะไรเนี่ยโอ้โห
ชนะแล้ว
เจ็บใจนักไอ้เจ้าเอกับเจ้านายข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกคราวหน้าจะต้องกำจัดพวกเจ้าให้จงได้คอยดู
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ จัมโบ้นาย เยี่ยมจริงๆทำได้ดีมากเลย เราต้องต่อสู้ด้วยกันต่อไป เราต้องร่วมมือกัน ปกป้องโลกใบนี้
เฮ้ยนาโอเกะ ข้าวราดแกง
ฮะ ข้าวราดแกง คาสยะ สัตว์ประหลาดอาละวาดอยู่แถวไหน คาสยะ
ข้าวราดแกงของเธอจ้ะ
คือ ข้าวราดแกง ข้าวราดแกง หน่อยคาสยะหลอกกันได้คาสยะ โผล่มาเลย ตอนนี้แย่มากนะ
หิวไม่ใช่เหรอจ๊ะทานสิ
ขอบคุณมากเลยครับผมทานก่อนนะครับโอ้น่ากินจังเลย โอ้โหเต็มเต็มโอ้โหเผ็ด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 โอ้ยเผ็ดเผ็ดโอ้ยร้อนร้อน
โทษฐานที่โกหกพี่ค่ะ
ไม่ไหวขอน้ำหน่อยคาสยะเราเป็นคนบอกแล้วสิเฮ้ย โอ้
โทษครับ
ย คาสยะถ้าครั้งต่อไปแล้วก็ สัตว์ประหลาดออกมาอีกนะใช้คำว่าสเต็กเนื้อวัวนะ
โอเค พี่นาโอกิ
โอเค
พวกเธอ ห้ามทำแบบนี้อีกเป็นอันขาดเข้าใจไหม
โอ้เจ็บ
<laughs>
僕、立花直樹です。グロス星人に地下ミサイル基地を爆破されたため、フリーザーアタッカーを届けることになった。遅れると基地は氷の海となってしまうのだ。だが、その行く手に怪獣アルマジゴンが現れた。急げジャンカー、突っ走れジャンカー Z！